สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดนำตัวนี้มาเสนอนะคะ ตัวนี้จะเป็น สมูทโตะ อโล-อี สเนล ไบรท์ เจล นะคะ ขอขอบคุณร้านค้านะคะ ที่จัดส่งสินค้าดีๆมาให้ทดลองใช้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเจลว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ผสมวิตามิน อี นะคะ ปริมาณอยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ ตัวนี้ทำให้ผิวใสเด้งดึงเต่งตึงฉ่ำน้ำเลยนะคะ มีสารสกัดจากเมือกหอยทากจากธรรมชาติค่ะ เอ่อ ตัวช่วยของเขานะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ เราจะมี สิบ เคล็ดลับผิวสวยใสนะคะ มาบอกเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้สามารถช่วยพอกหน้านะคะ หลังจากที่ทำทรีทเมนต์เลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถช่วยบำรุงผิวกายสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ หรือเราจะใช้พอกหน้าก่อนนอนก็ได้นะคะ ทาผิวหลังออกแดด หรือทารอยแผลเป็นสิว บำรุงผิวนะคะ มือ เล็บ หรือเราจะแปะกับสำลีถุงใต้ตาก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่มีผิวคล้ำและอดนอน ทารอยแผลเป็นนูนหรือเรียบก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทาก่อนแต่งหน้าเมคอัพตัวนี้จะติดดีเลยค่ะ แล้วก็สามารถทาทั้งข้อศอกส้นเท้าแล้วก็หัวเข่าได้นะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับบำรุงผิวหน้าผิวกายเป็นประจำทุกเช้าเย็นนะคะ ใช้บ่อยได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ใช้เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องปกติธรรมดาทั่วไป เวลาเราจะมาใช้มันจะให้ความสดชื่นและก็ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าตัวนี้มีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถกดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มีโปรดีๆยังไงอย่าลืมดูสินค้าในตะกร้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ รบกวนกดถูกใจนะคะ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ แล้วก็กดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพัดจะเอาสินค้าดีๆมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้เท่านี้นะ